ณริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนม ดินแดนที่ศรัทธาและปาฏิหาริย์ไหลเวียนเป็นหนึ่งเดียวกับสายน้ำมานับพันปี ภายใต้ความเงียบสงบของสายน้ำนี้ มีเรื่องเล่าขานถึงผู้พิทักษ์ที่ซ่อนกายอยู่ในเงามืดใต้บาดาล พระธาตุพนม มหาเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า ตำนานกล่าวว่า ฐานรากขององค์พระธาตุไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นดินเพียงอย่างเดียว แต่เชื่อมต่อลงไปสู่นครลึกลับ เหล่านาคาไม่ใช่เพียงรูปปั้นประดับ แต่คือจิตวิญญาณที่สาบานตน เพื่อปกป้องสมบัติล้ำค่าที่สุดของโลกพุทธศาสนา คนเฒ่าคนแก่ริมโขงต่างรู้ดี ว่าในคืนวันพระ 15 ค่ำแสงประหลาดที่พุ่งขึ้นจากน้ำไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ มันคือสัญญาณการตื่นรู้ของเจ้าพ่อพญาศรีสัตนาคราช และเหล่าบริวารที่เฝ้าระวังภัยเงียบ พวกเขารักษาคำมั่นสัญญา แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ความโลภของมนุษย์อาจกำลังรบกวนความสงบสุขนั้น ไม่มีใครรู้ว่า เส้นแบ่งระหว่างโลกมนุษย์และเมืองบาดาลนั้น บางเบากว่าที่เราคิดเพียงใด และเมื่อใดที่ศรัทธาเริ่มสั่นคลอน หรือมีผู้คิดลองดี ผู้เฝ้ารักษาจะไม่นิ่งเฉยอีกต่อไป คืนนี้สัญญาณเตือนภัยได้ดังขึ้นแล้ว หรือว่าตำนานกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริง รอยแยกนั้นไม่ใช่เพียงรอยร้าวของแผ่นดิน แต่คือรอยร้าวของมิติเวลา ที่พาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ณภูกำพร้าเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน พระมหากัสสปะเถระ ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมายังดินแดนรกร้างแห่งนี้ แสงแห่งธรรมไม่ได้ส่องสว่างเพียงบนโลกมนุษย์ แต่รัศมีนั้นได้สั่นสะเทือนลึกลงไปถึงเมืองบาดาล ด้วยแรงศรัทธาเหล่านาคาธิบดีทั้งห้านำโดยพญาสุทโธนาคราช ได้ขึ้นจากน้ำเพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกท่านไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อขอโอกาส โอกาสที่จะได้สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต พันธสัญญาจึงถือกำเนิดขึ้น เหล่านาคาถวายสัจจะวาจา จะเฝ้าพิทักษ์พระอุรังคธาตุด้วยชีวิต ตราบสิ้นพุทธันดร พระธาตุองค์แรกถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของมนุษย์ โดยมีอำนาจลึกลับของนาคา คอยปัดเป่าภัยร้ายจากเงามืด ร่างกายของพวกท่านกลายเป็นรากฐานที่มองไม่เห็น รองรับน้ำหนักของเจดีย์และแบกรับความหวังของพุทธศาสนิกชน แต่ทุกคำสาบานย่อมมีเงื่อนไข หากผู้ใดลบหลู่หรือรบกวนการจำศีล ผู้นั้นจะต้องพบกับหายนะ มีบางคนกำลังละเมิดกฎเหล็กนั้น ปลายสว่านของใครบางคน ได้ปลุกความโกรธแค้นให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง
แรงกระแทกนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ใต้ดิน แต่มันส่งสัญญาณเตือนภัยระดับวิกฤตขึ้นมาสู่โลกเบื้องบนในเสี้ยววินาที ความโกลาหลเกิดขึ้นทันที เครื่องจักรราคาแพงหยุดทำงานโดยไร้สาเหตุ ราวกับมีพลังงานบางอย่างสั่งให้พวกมันหยุด ที่กรุงเทพ ดร.ธีระ ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยา ได้รับสายด่วนที่สุดในชีวิต โครงสร้างพระธาตุกำลังทรุดตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่มีเวลาให้ลังเล ภารกิจเร่งด่วนเริ่มขึ้น ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำ ราวกับฟ้าดินกำลังพยายามขัดขวางการเดินทางครั้งนี้ ยิ่งเข้าใกล้แม่น้ำโขง บรรยากาศก็ยิ่งเปลี่ยนไป ความกดอากาศต่ำ ความชื้นสัมผัสสูงเกินกว่าเกณฑ์ปกติที่เคยบันทึกไว้ นกกาบินวนเวียนส่งเสียงร้องระงม เหมือนพวกมันกำลังหนีอะไรบางอย่าง วิทยาศาสตร์สอนให้เราเชื่อในหลักฐาน แต่รอยแยกที่เห็นตรงหน้ากลับมีลักษณะคล้ายรอยเลื้อยของสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ ค่าสนามแม่เหล็กพุ่งสูงผิดปกติ เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดกลับไร้ค่าเมื่อเผชิญกับพลังงานที่หาคำอธิบายไม่ได้ โยม สิ่งที่อยู่ข้างล่างไม่ใช่เรื่องของดินหินทราย แต่เป็นเรื่องของสัญญาที่ถูกละเมิด ลมหายใจแห่งบรรพกาลถูกพ่นออกมาแล้ว การเผชิญหน้าครั้งแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้
ลมหายใจปริศนานั้นไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่มันหอบเอากลิ่นโคลนสาบควาย และไอเย็นเยือกที่เสียดแทงกระดูกตามมาด้วย ทันใดนั้น ระบบสื่อสารทั้งหมดถูกตัดขาด โดรนสำรวจร่วงหล่นลงมา ราวกับชนเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็นกลางอากาศ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน เมฆดำก่อตัวเหนือยอดเจดีย์บดบังแสงอาทิตย์จนกลางวันกลับกลายเป็นกลางคืนในชั่วพริบตา ที่นี่กฎของนิวตันไม่มีความหมาย แรงโน้มถ่วงเริ่มทำงานผิดปกติ เหมือนเวลาและสถานที่กำลังถูกบิดเบือนไป ความกลัวเข้าครอบงำ บางคนพยายามถอยหนี แต่กลับรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นฉุดรั้งพวกเขาให้อยู่กับที่ ท่ามกลางความโกลาหล มีเพียงจิตที่นิ่งสงบของพระเถระเท่านั้น ที่พอจะสื่อสารและต่อรองกับเจ้าของที่ได้ เรดาร์ตรวจจับพลังงานใต้ดิน พบมวลพลังงานขนาดมหาศาลกำลังเลื้อยพันรอบรากฐานพระธาตุเหมือนงูยักษ์ที่กำลังตื่นตระหนก แผ่นดินเริ่มคำราม ไม่ใช่แผ่นดินไหวทางธรณีวิทยา แต่เป็นการขยับตัวของสิ่งที่นอนจำศีลอยู่ข้างใต้ เงาปริศนาพาดผ่านกำแพง ใหญ่โตเกินกว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดในโลก รวดเร็วและเงียบเชียบจนน่าขนลุก และเสียงที่เครื่องบันทึกได้ ไม่ใช่เสียงลมหรือเสียงหินแตก แต่มันคือจังหวะ ตึบ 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 มันไม่ใช่ภัยธรรมชาติ ดร.ธีระเพิ่งตระหนักความจริงที่น่าสะพรึงกลัว สิ่งที่อยู่ข้างล่างนั้น ยังมีชีวิตอยู่
จังหวะชีพจรนั้นทรงพลังเกินกว่าเครื่องมือของมนุษย์จะรับไหว มันไม่ได้แค่ดังขึ้น แต่มันกำลังสื่อสาร ตรรกะเหตุผลพังทลาย ดร.ธีระต้องยอมรับความจริงว่า สมการทางฟิสิกส์ไม่อาจไขปริศนาของสิ่งมีชีวิตโบราณนี้ได้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่หน้าจอ แต่อยู่ในนี้ หลวงปู่เอ่ย พร้อมเปิดตำนานอุรังคธาตุฉบับดั้งเดิมที่ถูกเก็บซ่อนไว้ บันทึกโบราณกล่าวถึงเงาอสูรทับจันทร์ ปรากฏการณ์ที่จะทำให้เกราะป้องกันของพระธาตุอ่อนแอที่สุดในรอบ100 ปี มันไม่ใช่แค่การตื่น แต่มันคือความเจ็บปวด คืนนี้จันทรุปราคาเต็มดวง พลังด้านมืดจะแทรกซึมเข้าสู่รอยแยกนั้น เมื่อนำแผนที่โบราณมาทาบทับกับรอยแยกปัจจุบัน ดร.ธีระค้นพบความจริงที่น่าขนลุก รอยแยกนี้คือตำแหน่งหัวใจของนาคา ในอดีต บรรพบุรุษต้องแลกด้วยเครื่องสังเวย เพื่อเยียวยาบาดแผลของแผ่นดิน และสงบสติอารมณ์ของผู้เฝ้ารักษา แต่เราหลงลืมวิธีเหล่านั้นไปแล้ว คำสาปจึงเริ่มทำงาน อาถรรพ์เริ่มกัดกินจิตใจของผู้ที่อ่อนแอที่สุดในทีม ภาพหลอนหรือความจริง พิษแห่งความศรัทธากำลังแทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือด เปลี่ยนมิตรให้กลายเป็นศัตรู บนฟ้า เงาราหูเริ่มเคลื่อนเข้าบดบังดวงจันทร์ เวลาแห่งหายนะกำลังนับถอยหลังเข้าสู่จุดวิกฤต และวินาทีนั้น ดร.ธีระรู้สึกได้ทันทีว่า เขาไม่ได้เป็นผู้สังเกตการณ์อีกต่อไป มันกำลังจ้องมองกลับมาที่เขา เงาอัปมงคลนั้นไม่ได้เพียงแค่จ้องมอง แต่มันประกาศอิสรภาพจากเจ้าของร่าง พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิตที่ขวางทาง เมื่อดวงจันทร์ดับแสงลง ราหูทรงอิทธิฤทธิ์ครอบงำนภา กรอบแก้วเจ็ดชั้นที่เคยปกป้ององค์พระธาตุพลันสลายหายไปสิ้น ความมืดมิดที่แท้จริงมาเยือน แสงไฟประดิษฐ์ของมนุษย์ไม่อาจต้านทานอำนาจรัตติกาลได้อีกต่อไป สติสัมปชัญญะขาดสะบั้น เสียงเพรียกจากโลกัน บงการให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้าย สังเวยตัวเองลงสู่ความว่างเปล่า วินาทีแห่งความสูญเสีย แรงมนุษย์ไม่อาจยื้อหยดฉุดกระชากดวงวิญญาณที่ถูกตีตราจองจำไว้ได้ แม่น้ำโขงพิโรธ สายน้ำเปลี่ยนทิศ พัดพาตะกอนสีแดงฉานขึ้นมาทวงคืนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ราวกับเลือดที่กำลังหลั่งไหล หางมฤตยูฟาดฟันแผ่นดิน สิ่งที่ตำนานเล่าขาน บัดนี้ได้ปรากฏกายหยาบขึ้นมา ทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง ด็อกเตอร์ธีระไร้หนทางสู้ ธรรมชาติกำลังลงโทษผู้บุกรุก เขาถูกกระแสน้ำมรณะ พัดพาดิ่งลงสู่ใจกลางหายนะ ดิ่งลึกลงไป ลึกลงไปในความมืดที่ไร้ก้นบึ้ง โลกเบื้องบนค่อยๆห่างไกลออกไป เหลือเพียงความหนาวเหน็บ ณจุดที่ลึกที่สุด เขาไม่ได้อยู่ลำพัง ดวงตาแห่งบรรพกาลคู่นั้นกำลังจ้องมองทะลุเข้าไปถึงวิญญาณ ลมหายใจสุดท้ายหมดลง
ในวินาทีที่ลมหายใจขาดห้วง ความมืดไม่ได้นำมาซึ่งความตาย แต่กลับเป็นประตูสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ ร่างกายเบาหวิว จิตวิญญาณหลุดลอยเข้าสู่นครบาดาล ดินแดนที่กาลเวลาหยุดนิ่ง และศรัทธาจับต้องได้จริง พญานาคราชผู้เฝ้ารักษาไม่ได้ต้องการชีวิต ท่านเพียงฉายภาพอดีต ให้ผู้บุกรุกได้เห็นถึงพันธสัญญาที่ถูกลืมเลือน ความเจ็บปวดแล่นพล่าน ไม่ใช่แค่หินผาที่แตกสลาย แต่คือชีพจรแห่งแม่น้ำโขงที่ถูกตัดขาดด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ วิทยาศาสตร์สอนให้เราเอาชนะธรรมชาติ แต่ณที่แห่งนี้การยอมจำนนด้วยความเคารพ คือหนทางรอดเดียวที่มี สารลับถูกส่งมอบ วิธีการเยียวยาแผ่นดิน ไม่ใช่ปูนซีเมนต์หรือเหล็กกล้า แต่คือการประสานใจเข้ากับธาตุ เมื่อจิตตื่นรู้ พันธนาการแห่งความตายจึงคลายออก ส่งคืนบุรุษผู้ถูกเลือกกลับคืนสู่โลกเบื้องบน เฮือกแรกของลมหายใจใหม่ เขาไม่ได้กลับมาเป็นคนเดิมอีกต่อไป แต่กลับมาในฐานะผู้เชื่อมต่อ
ท่ามกลางความเป็นห่วงของทุกคน ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก มีเพียงแววตาที่มุ่งมั่น และรู้แจ้งถึงภารกิจที่ต้องทำ เตรียมเครื่องบวงสรวง เราต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่พระธาตุจะถล่มลงมา สิ่งที่ติดมือกลับมา คือหลักฐานยืนยันว่า เรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่ความฝัน และนี่คือกุญแจไขปริศนาดอกสุดท้าย เกล็ดมรกตในมือ ไม่ใช่แค่วัตถุธาตุแต่มันคือกุญแจแห่งชีวิตที่เต้นรำไปตามจังหวะชีพจรของแผ่นดินที่กำลังปริแตก วินาทีเป็นวินาทีตาย โครงสร้างอายุพันปีเริ่มเอนเอียง หายนะครั้งใหญ่กำลังจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกครั้ง พลังศรัทธาเฮือกสุดท้ายถูกปลุกขึ้น บทสวดโบราณดังกึกก้อง แข่งกับเสียงคำรามของธรรมชาติที่เกรี้ยวกราด วิทยาศาสตร์ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ด็อกเตอร์ธีระมุ่งหน้าสู่ใจกลางรอยแยก ด้วยหัวใจที่ยอมจำนนต่ออำนาจเร้นลับ มหานาทีพิโรธ เกลียวคลื่นก่อตัวเป็นเงาทะมึนของพญานาคราช ผู้พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งให้สิ้นซากลงสู่บาดาล แรงอัดมหาศาลกวาดล้างทุกสิ่ง ไม่มีการประนีประนอมอีกต่อไป นี่คือการลงทัณฑ์จากเบื้องล่าง หยาดเหงื่อผสมน้ำตา เขากดเกล็ดมรกตลงสู่รอยแผลของแผ่นดินธาตุเพื่อเชื่อมต่อพันธสัญญาโบราณที่ขาดสะบั้น ทันใดนั้น ลำแสงแห่งพุทธานุภาพและสัจจวาจา พุ่งทะยานขึ้นฟ้า ฉีกกระชากม่านเมฆอันมืดมิดให้เปิดออก จิตวิญญาณแห่งผู้พิทักษ์ปรากฏกาย ไม่ใช่เพื่อทำลายล้าง แต่เพื่อโอบกอดและปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ความบ้าคลั่งสงบลงชั่วพริบตา รอยแผลของแผ่นดินหยุดปริแตก คล้ายพายุร้ายได้พ่ายแพ้ต่อแรงศรัทธา แต่หายนะยังไม่จบ เสียงกำปนานดังลั่น ยอดฉัตรทองคำกำลังร่วงหล่นลงมาสู่ความตาย เสี้ยววินาทีแห่งความตาย พลังลี้ลับบางอย่างผลักดันยอดฉัตรให้เบี่ยงวิถี ราวกับผู้พิทักษ์ไม่ได้ต้องการชีวิตมนุษย์อีกต่อไป เมื่อฝุ่นควันจางลง ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง รุ่งอรุณเส้นใหม่เบิกฟ้า พายุร้ายผ่านพ้นไป องค์พระธาตุแม้จะบอบช้ำ แต่ยังคงหยัดยืนเป็นเสาหลักแห่งศรัทธาของชาวลุ่มน้ำโขง ผู้รอดชีวิตต่างคุกเข่า ก้มกราบแผ่นดิน น้ำตาแห่งความปีติไหลรินชำระล้างความหวาดกลัวที่เกาะกินหัวใจตลอดคืนที่ผ่านมา รอยร้าวของแผ่นดินถูกสมาน พันธสัญญาโบราณได้รับการฟื้นฟู ผู้เฝ้ารักษาใต้บาดาลได้กลับคืนสู่ความสงบและจำศีลอีกครั้ง วิทยาศาสตร์อาจให้คำตอบได้มากมาย แต่สำหรับดรธีระ เขาเรียนรู้แล้วว่า บางสิ่งบนโลกนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเคารพ ไม่ใช่เพื่อท้าทาย และอีกหนึ่งปาฏิหาริย์ร่างของลูกทีมที่ถูกกลืนหายไปสู่ห้วงลึก กลับถูกเกลียวคลื่นพัดพามาเกยตื้นอย่างปลอดภัย ราวกับมีคนมาส่ง ถึงเวลาแห่งการเยียวยา มนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง เพื่อบูรณะซ่อมแซม สุมรวมจิตใจ ให้กลับมายิ่งใหญ่ดังเดิม ภารกิจเสร็จสิ้น ดรธีระอำลาดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เขาไม่ใช่แค่นักธรณีวิทยาอีกต่อไป กลับคืนสู่โลกแห่งความจริงและตรรกะ ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่เมื่อเขานำเศษดินจากรอยแยกนั้นมาส่องดู ภาพในเลนส์ขยับเขยื้อน ดินก้อนนั้นมีชีวิต และเสียงกระซิบแผ่วเบาในหัวก็ดังขึ้น สัญญายังไม่สิ้นสุด พันธสัญญาไม่ได้จบลงที่ลุ่มน้ำโขง ดรธีระตระหนักได้ทันที ว่าพลังแห่งนาคราชได้ติดตามเขามาเพื่อเป็นประจักษ์พยาน เขาไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่เขากลายเป็นผู้ถือครองสัจจะ สะพานเชื่อมระหว่างโลกความจริงและมิติเร้นลับ ณ ภูกำพร้า มหาเจดีย์พระอุรังคธาตุกลับมาตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม ด้วยพลังแห่งศรัทธาที่หลอมรวมมนุษย์ให้เป็นหนึ่งเดียว สายน้ำโขงยังคงไหลเอื่อย เก็บงำความลับดำมืดและวิกฤตการณ์ในคืนนั้น ลงสู่ก้นบึ้งของบาดาล ปล่อยให้เวลาเยียวยาทุกสิ่ง เรื่องราวของผู้เฝ้ารักษาถูกเล่าขานต่อจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่เพื่อสร้างความงมงาย แต่เพื่อสอนให้ลูกหลานรู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตน วิทยาศาสตร์สอนให้เราเข้าใจกลไกของโลก แต่ตำนานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนใจเราว่าทำไมเราจึงต้องเคารพธรรมชาตินั้น พวกท่านยังคงจำศีลอยู่เบื้องล่าง รองรับความศรัทธาของชาวพุทธ ปกป้องสมบัติล้ำค่าแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบสิ้นพุทธันดร มนุษย์อาจคิดว่าตนเองเป็นใหญ่ สร้างตึกระฟ้าท้าทายสวรรค์ และขุดเจาะลงไปทำลายแผ่นดิน แต่ในเงามืดของความเจริญ ผู้เฝ้ามองไม่เคยละทิ้งหน้าที่ และกฎแห่งกรรมก็ไม่เคยเลือกสถานที่ ตราบใดที่ความโลภของมนุษย์ยังคงพลุ่งพล่าน สัญญาณเตือนภัยก็พร้อมจะดังขึ้นอีกครั้ง ตำนานแห่งนาคารักษายังคงมีลมหายใจ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วหรือยัง